ลูกา บทที่ 7 เมื่อพระองค์ตรัสคำเหล่านั้นให้ประชาชนฟังเสร็จแล้ว พระองค์จึงเสด็จเข้าไปในเมืองคาเปอรนาอุม มีทาสของนายร้อยคนหนึ่งที่นายรักมาก ป่วยเกือบจะตายแล้ว เมื่อนายร้อยได้ยินเรื่องพระเยซู จึงส่งผู้ใหญ่บางคนของพวกยิวไปอ้อนวอน เชิญพระองค์เสด็จมารักษาทาสของเขา พวกเขาจึงไปหาพระเยซูแล้วก็อ้อนวอนพระองค์ด้วยใจกระตือรือร้นว่า
นายร้อยคนนั้นเป็นคนที่พระองค์สมควรจะทำสิ่งนี้ให้ เพราะว่าท่านรักชนชาติของเรา และสร้างธรรมศาลาให้เรา
พระเยซูจึงเสด็จไปกับพวกเขา เมื่อไปเกือบจะถึงบ้านอยู่แล้ว นายร้อยก็ให้เพื่อนๆไปหาพระองค์ทูลว่า
องค์พระผู้เป็นเจ้า ขออย่าได้ลำบากเลย เพราะว่าข้าพระองค์เป็นคนที่ไม่สมควรจะรับพระองค์เข้าใต้ชายคาบ้านของข้าพระองค์ เพราะฉะนั้นข้าพระองค์จึงเห็นว่าเป็นการไม่สมควรด้วยที่จะไปหาพระองค์ ขอเพียงแต่รับสั่ง ทาสของข้าพระองค์ก็จะหายโรค เพราะว่าข้าพระองค์เองก็อยู่ใต้อำนาจทหาร และมีทหารอยู่ที่ใต้อำนาจ ถ้าข้าพระองค์บอกคนนี้ว่าไป เขาก็จะไป ถ้าบอกคนนั้นว่ามา เขาก็จะมา ถ้าบอกทาสของข้าพระองค์ว่าทำสิ่งนี้ เขาก็จะทำ
เมื่อพระเยซูทรงได้ยินคำเหล่านั้นแล้วก็ประหลาดพระทัย จึงทรงเหลียวหลังตรัสกับฝูงชนที่ตามพระองค์มาว่า
เราบอกพวกท่านว่าเราไม่เคยพบความเชื่อมากเท่านี้แม้แต่ในอิสราเอล
เมื่อพวกที่นายร้อยส่งมานั้นกลับถึงบ้าน ก็เห็นทาสคนนั้นหายเป็นปกติแล้ว หลังจากนั้นไม่นาน พระองค์เสด็จไปยังเมืองหนึ่งชื่อนาอิน พวกสาวกของพระองค์พร้อมกับมหาชนก็ตามพระองค์ไป ขณะที่มาใกล้ประตูเมืองนั้น นี่แน่ มีคนหามศพชายหนุ่มคนหนึ่งมา เขาเป็นบุตรชายคนเดียวของมารดาซึ่งเป็นหญิงม่าย ชาวเมืองจำนวนมากเดินมาพร้อมกับนาง เมื่อพระองค์ทอดพระเนตรเห็นมารดาคนนั้น พระองค์ทรงสงสารนางและตรัสว่า
อย่าร้องไห้
แล้วพระองค์เสด็จเข้าไปใกล้แตะต้องโลง พวกคนหามศพก็หยุดยืนอยู่ พระองค์จึงตรัสว่า
ชายหนุ่มเอ๋ยเราสั่งท่านให้ลุกขึ้น
คนที่ตายนั้นก็ลุกขึ้นนั่งแล้วเริ่มพูด พระองค์จึงส่งมอบชายหนุ่มให้แก่มารดาของเขา ทุกคนก็เกิดความเกรงกลัวและสรรเสริญพระเจ้าว่า
ผู้เผยพระวจนะยิ่งใหญ่มาเกิดท่ามกลางเราแล้ว พระเจ้าเสด็จมาเยี่ยมเยียนประชาชนของพระองค์
แล้วกิตติศัพท์ของพระองค์ก็เลื่องลือไปตลอดทั่วยูเดียและทั่วแว่นแคว้นโดยรอบ พวกศิษย์ของยอห์นก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ยอห์นฟัง ท่านจึงเรียกศิษย์ของท่านสองคนมา แล้วใช้เขาไปหาองค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อถามว่า
ท่านเป็นคนที่จะมานั้นหรือ หรือว่าเราจะต้องรอคอยอีกคนหนึ่ง
เมื่อสองคนนั้นไปหาพระองค์แล้ว เขาก็ทูลว่า
ยอห์นผู้ให้บัพติศมาใช้ข้าพเจ้ามาหาท่านเพื่อถามว่าท่านเป็นคนที่จะมานั้นหรือ หรือว่าเราจะต้องคอยอีกคนหนึ่ง
ในเวลานั้นพระเยซูทรงรักษาคนจำนวนมากให้หายจากโรคภัยต่างๆและพ้นจากพวกวิญญาณชั่วและทรงรักษาคนตาบอดหลายคนให้เห็นได้แล้วพระองค์ตรัสตอบสองคนนั้นว่า
ไปบอกยอห์นในสิ่งที่ท่านได้เห็นและได้ยิน คือว่าคนตาบอดเห็นได้ คนง่อยเดินได้ คนโรคเรื้อนหายสะอาด คนหูหนวกได้ยิน คนตายเป็นขึ้นมา และพวกคนยากจนก็ได้รับฟังข่าวดี ใครไม่มีเหตุสะดุดในตัวเรา คนนั้นก็เป็นสุข
เมื่อผู้ส่งข่าวของยอห์นไปแล้ว พระองค์จึงตรัสกับฝูงชนถึงยอห์นว่า
ท่านทั้งหลายออกไปยังถิ่นทุรกันดารเพื่อดูอะไร คงไม่ใช่ดูต้นอ้อไหวเมื่อถูกลมพัดหรอกนะ ถ้าไม่ใช่แล้วพวกท่านไปดูอะไร ไปดูคนที่แต่งกายด้วยเสื้อผ้าเนื้อดีหรือ นี่แน่ คนที่แต่งกายด้วยเสื้อผ้างดงาม และอยู่อย่างฟุ่มเฟือยย่อมอยู่ในพระราชวัง แล้วพวกท่านออกไปดูอะไร ดูผู้เผยพระวจนะหรือ แน่ทีเดียว เราบอกว่ายอห์นเป็นยิ่งกว่าผู้เผยพระวจนะ คือท่านผู้นี้ที่พระคัมภีร์เขียนไว้ว่า เราจะใช้ทูตของเรานำหน้าท่าน ผู้นั้นจะเตรียมมรคาไว้ข้างหน้าท่าน เราบอกพวกท่านว่า ในบรรดาคนที่เกิดจากผู้หญิงนั้น ไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่ายอห์น แต่คนที่ต่ำต้อยที่สุดในแผ่นดินของพระเจ้าก็ยังใหญ่กว่ายอห์น
ทุกคนรวมทั้งบรรดาคนเก็บภาษีเมื่อได้ยินก็ยอมรับว่าพระเจ้าทรงยุติธรรม โดยเขาได้รับบัพติศมาจากยอห์นแล้ว แต่พวกฟาริสีและพวกผู้เชี่ยวชาญบัญญัติไม่ยอมรับพระประสงค์ของพระเจ้าที่มีต่อพวกเขา โดยเขาไม่รับบัพติศมาจากยอห์น
เพราะฉะนั้นเราจะเปรียบคนในยุคนี้กับอะไรดี ก็เปรียบเหมือนเด็กๆที่นั่งอยู่กลางตลาดร้องบอกแก่กันว่า พวกฉันเป่าปี่ให้พวกเธอ แต่พวกเธอไม่เต้น พวกฉันคร่ำครวญ แต่พวกเธอไม่ร้องไห้ เพราะว่ายอห์นผู้ให้บัพติศมาไม่ได้กินขนมปังหรือดื่มเหล้าองุ่น พวกท่านก็ว่าเขามีผีเข้าสิง ส่วนบุตรมนุษย์มาทั้งกินและดื่ม และพวกท่านก็ว่านี่ไง คนตะกละ คนขี้เมา เพื่อนของพวกคนเก็บภาษีและคนบาป แต่พระปัญญาก็ได้รับการพิสูจน์ว่าถูกต้องแล้ว โดยบรรดาคนที่ทำตามพระปัญญานั้น
มีคนหนึ่งในพวกฟาริสีเชิญพระองค์ไปรับประทานอาหารกับเขา พระองค์ก็เสด็จเข้าไปในบ้านของฟาริสีคนนั้น แล้วเอนพระกายที่โต๊ะอาหาร นี่แน่ มีหญิงคนหนึ่งในเมืองนั้นซึ่งเป็นคนบาป เมื่อรู้ว่าพระองค์กำลังเสวยอาหารอยู่ในบ้านของฟาริสีคนนั้น นางจึงนำพระอบน้ำมันหอมมา ยืนอยู่ข้างหลังใกล้พระบาทของพระองค์ แล้วร้องไห้น้ำตานองเปียกพระบาท นางจึงใช้ผมเช็ด จูบพระบาทของพระองค์ แล้วเอาน้ำมันชโลม ฟาริสีคนที่เชิญพระองค์มาเมื่อเห็นแล้วก็นึกในใจว่า
ถ้าท่านผู้นี้เป็นผู้เผยพระวจนะก็น่าจะรู้ว่าผู้หญิงที่แตะต้องตัวของท่านเป็นใครและเป็นคนอย่างไรเพราะนางเป็นคนบาป
พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่า
ซิโมนเรามีอะไรจะบอกท่าน
เขาทูลว่า
ท่านอาจารย์เชิญพูดไปเถิด
พระองค์จึงตรัสว่า
เจ้าหนี้คนหนึ่งมีลูกหนี้สองคน คนหนึ่งเป็นหนี้เงิน500เดนาริอัน อีกคนหนึ่งเป็นหนี้50เมื่อเขาไม่สามารถใช้หนี้ได้ท่านจึงยกหนี้ให้เขาทั้งสองคนในสองคนนั้นคนไหนจะรักนายมากกว่า
ซีโมนจึงทูลว่า
ข้าพเจ้าคิดว่าน่าจะเป็นคนที่นายยกหนี้ให้มาก
พระองค์จึงตรัสกับเขาว่า
ท่านตัดสินได้ถูกต้อง
พระองค์จึงทรงเหลียวหลังดูหญิงคนนั้นแล้วตรัสกับซีโมนว่า
ท่านเห็นหญิงคนนี้ใช่ไหม เมื่อเราเข้ามาในบ้านของท่าน ท่านไม่ได้เอาน้ำมาล้างเท้าให้เรา แต่นางเอาน้ำตาล้างเท้าของเรา และเอาผมของนางเช็ด ท่านไม่ได้จูบเราแต่หญิงคนนี้ไม่ได้หยุดจูบเท้าของเราเลยนับตั้งแต่เราเข้ามา ท่านไม่ได้เอาน้ำมันมาชโลมศีรษะของเราแต่นางเอาน้ำมันหอมมาชโลมเท้าของเรา เพราะฉะนั้นเราบอกท่านว่าบาปต่างๆของนางซึ่งมีมากมายนั้นได้รับการยกโทษแล้วเพราะนางรักมาก แต่คนที่ได้รับการยกโทษน้อยก็รักน้อย
พระองค์จึงตรัสกับนางว่า
บาปของเธอได้รับการยกโทษแล้ว
บรรดาคนที่ร่วมเอนกายที่โต๊ะอาหารด้วยก็พูดกันว่า
คนนี้เป็นใครกัน ถึงยกโทษบาปได้
พระองค์จึงตรัสกับหญิงคนนั้นว่า
ความเชื่อของเธอทำให้เธอรอดจงไปเป็นสุขเถิด